สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูปลาที่เกิดขึ้นเองในบ่อผักบุ้งนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักพักน้ำแห้งทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าปลานั้นก็เยอะพอสมควรนะครับ ครับและบ่อนี้ก็เป็นบ่อผักบุ้งที่เราตัดพันธุ์ไปเมื่อ2วันก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำท่อสูบน้ำนะครับ มาสูบน้ำออก เพื่อที่จะ ฉีดยาผักบุ้งทิ้งนะครับ บ่อนี้เราจะไม่ย่ำนะครับ เราจะฉีดยาทิ้ง เพราะหลุดจากนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็จะตากดินให้แห้งนะครับ หลังจากที่ฉีดยาสัก2ครั้งผักบุ้งก็น่าจะ พอนะครับ เราก็จะเก็บฝาด กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตรงจุดนี้นะครับ ในช่วงระยะจากนี้ไปนะครับ ก็คงจะหยุดปลูกผักบุ้งก่อนนะครับ ผมจะ เลี้ยงกุ้งนะครับสำหรับบ่อนี้พื้นที่10ไร่ผมจะเลี้ยงกุ้ง ซึ่งความจริงแล้วบ่อนี้มีพื้นที่ทั้งหมดรวม20ไร่นะครับ แต่ผมมาตั้งคันกลางนะครับ ตั้งคันกลางตรงที่เห็นด้านซ้าย ด้านฝาของจอนะครับ ผมมาตั้งคันกลางเตี้ยๆนะครับ พอสักประมาณ50เซนนะครับ ไม่ถึง50เซนดีครับ ประมาณสัก 30% นะครับ ผมตั้งคันกลางให้รถ วิ่งเข้าไปขุนผักบุ้งได้ เพราะในช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ทำบ่อนี้เป็น2บ่อนะครับ เพื่อที่จะปลูกผักบุ้งนะครับ แบ่งครึ่งไปก็จะเป็นบ่อละ10ไร่นะครับ แต่ถ้า ไม่นับคันกลางและรวมกันบ่อนี้จะมีพื้นที่ด้วยกัน20ไร่นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คือคันกลางที่เตี้ยๆนะครับ ครับและหลังจากจบผักบุ้งชุดนี้นะครับ ทั้ง2บ่อผมก็ จะฉีดยาผักบุ้งทิ้งทั้ง2บ่อและผมจะ เลี้ยงกุ้งนะครับหลุดพ้นจากนี้ไปผมก็จะเลี้ยงกุ้ง แต่คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องปลาในบ่อกุ้งก่อนนะครับ นี่คือลูกปลานิลนะครับ หลังจากที่สูบน้ำใกล้ๆแห้งเพื่อนๆสังเกต ปลานิลนั้นจะค่อยๆไหลทยอยตามน้ำมานะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นร่องน้ำตื้นๆนะครับ และผักบุ้ง ปลานิลก็จะไหลตามน้ำมา ก็จะสังเกตเห็นว่าปลานิลนั้นก็เยอะพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยฟโลแน่นอนนะครับ ปลานิลก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กๆ ไปถึงไซส์ใหญ่นะครับ และ ตรงตูดท่อนะครับ ก็จะเป็นปลาดุกอีกสักประมาณ100ตัวผมจำได้ ครั้งที่แล้วผมมาปล่อยไว้สักประมาณ100ตัวไซส์3-4ตัวโลนะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณ2ตัวโลเองนะครับ ปลาดุกนั้นเขาก็จะกิน หอยนะครับ หอยทุกชนิดที่เกิดขึ้นในบ่อผักบุ้งรวมทั้งลูกปลานิลเล็กๆนะครับ ก็อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมจะมากลับมาจับปลาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ครับความ อาจจะมีคำถามตามมาแล้วปลาจะไม่เสียหายแล้วครับ ครับยังไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้ำไหลตามมาลงมาอีกนะครับ น้ำจะค่อยๆเกลอะลงมาจนฝ่าดินจะแห้งเราก็คงจะดูน้ำแบบนี้อีกสักวันหนึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้อีกสักหนึ่งวันนะครับเพราะน้ำก็จะไหลเกอะมานะครับ และหลังจากที่ผมมีเวลาว่างผมจะมาจับลูกปลานิลนะครับปลานิลชุดนี้ผมจะไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหมดเลยครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ